สวัสดีครับอาจารย์พัชราภรณ์จันทร์แพน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์วันนี้ผมมีแรงบันดาลใจ ปุ๋ยแพงมากเลยปุ๋ยเคมีอ่ะ ก็เลยชวนอาจารย์ลำแพนก็ว่าเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์จุ๋มว่าสมมุติว่าเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนทำสวนผลไม้เนี่ยเขาจะใช้ปุ๋ย คอกเนี่ยเขาทำยังไงคือตอนนี้ดราม่าที่มันเกิดคือใช้ปุ๋ยคอกไม่ได้เขาบอกใช้แล้ว ใบมันเหลืองต้นมันตาย
มีการเอาไปใช้เนาะเกิดอาการใบเหลืองโดยเฉพาะสวนที่เขาปลูกใหม่ๆบางทีเขาก็ไปลองก้นหลุมไง
ก็เลยเป็นคลิปนี้ขึ้นมาคือให้อาจารย์จุ๋มมาเล่าว่ากระบวนการในการหมักการทำปุ๋ยคอกรวมถึงวิธีการใช้อัตราการใช้ความถี่พื้นที่ที่เราจะใช้ก็เลยเป็นการรวมกันเลยพืชผักแล้วก็ไม้ผลเดี๋ยวอาจารย์สองคนเขาก็จะพาเราไปรู้จักวิธีการทำปุ๋ยแล้วก็การใส่ปุ๋ยคอกดูวัตถุดิบก่อนวันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยอาจารย์
ที่หาได้ง่ายก็ปุ๋ยคอกค่ะขี้วัวนะคะ
ขี้วัว
ขี้วัวที่เราเอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นขี้วัวแห้ง
ครับ
นะคะที่แห้งแล้วนะคะนี่อันนี้หลังจากที่เกษตรกรเนี่ยเขาเอามาเนี่ยเขาต้องผ่านกระบวนการตากก่อนตากให้แห้งนะคะ
อืม
ทีนี้พอตากแห้งแล้ว แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาใส่ในแปลงเราเลยเนี่ย ที่จริงเขาก็ใส่นะคะ แต่ใส่ได้ในปริมาณที่น้อยหน่อย เพราะว่าพอใส่เข้าไปแล้วบางทีมันอาจจะเกิดกระบวนการหมักแล้วก็ มันจะเกิดความร้อนนะคะ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาหมักเลย พร้อมใช้เลยเนี่ยเราต้องมาทำให้เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด เพื่อเวลาที่เราเอาไปใช้นะคะ พืชจะสามารถใช้ได้เลย แล้วก็มันจะไม่เกิดความร้อนแล้วนะคะ ทีนี้ในกระบวนการที่เราจะหมักนะคะ ให้เขาย่อยพวกธาตุอาหารแร่ธาตุอาหารออกมา ถ้าเกิดว่ามันผ่านกระบวนการย่อยแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากสีที่เป็นลักษณะเนื้อดินเป็นแบบขี้วัวแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นดินสีดำเลยนะคะ ทีนี้ตัวที่เราจะใช้ก็คือจะมีพวกกากน้ำตาลนะคะ เป็นแหล่งคาร์บอนให้กับจุลินทรีย์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเราจะใช้จุลินทรีย์ หรือว่าใช้พวกพอดอก็ได้ใช้ในการหมัก
วันนี้เรามีตัวอย่างมาด้วยเดี๋ยวเราจะยกมาให้ดูเลยดีกว่าวันนี้เรามีอุปกรณ์มากันพร้อมมากเลยจริงๆแล้วอาจารย์จุ๋มก็ทำปุ๋ยหมักนี้ใช้เอง
ตอนแรกที่เริ่มทำฟาร์มก็ยังทำไม่ทันนะคะแต่ตอนนี้พอเราทำไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ก็เริ่มซื้อขี้วัวมาแล้วก็เริ่มมีการหมักเองค่ะ
อืม
ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ เอาขี้วัวมาเทกองไว้ก่อนนะคะ เทกองไว้เราก็ลดด้วยน้ำกากน้ำตาลเพราะว่ากากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นแหล่งคาร์บอน
อันนี้เนาะ
ให้กับจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ก็จะใช้ตัวคาร์บอนนี้เป็นแหล่งพลังงาน แล้วก็ย่อย พวก อินทรีย์วัตถุอย่างพวกขี้วัวนะคะ ให้เกิดแร่ธาตุเกิดกระบวนการย่อยสลาย
ไม่มีขี้วัวเอาขี้อะไรได้ไหมมุดมีขี้หมูมีขี้ไก่
ขี้ไก่
ได้ค่ะได้
เออ
ในท้องถิ่นมุดเขามีถูกๆเนาะ
ค่ะ
ไปเอามาเลย
ได้แต่ว่าพวกขี้ต่างๆที่เอามานะคะ ต้องนิดนึงก็คือต้องแห้งก่อน
อืม
ขี้ไก่ก็ต้องแห้ง
อืม
คือถ้าเกิดยังไม่แห้งเนี่ย พอมันชื้นเนี่ยค่ะ มันจะมีพวก เชื้ออีโคไลเยอะนะคะ
อืม
แล้วก็เกิดเน่าเป็นหนอนนะคะ เวลาที่เราทำเนี่ยหมักแล้วมันจะเป็นหนอนขึ้นมา อันนี้มันก็คือไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอทุกขี้ทุกอย่างที่เอามาใช้ก็คือต้องแห้ง
เพราะว่าบางคนถ้าได้ไปดูข้อมูลนะเขาคิดว่าบอกขี้ดีใช่ไหม
อืม
ไปเอาขี้สดๆมา
อืม
ใส่โคนต้นไม้เลย
เออ
ร้อนเลยค่ะแบบนั้นตายหมดเลย
อืม
ที่มันร้อนเพราะอะไรอาจารย์
มันร้อนเพราะเมื่อพวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยค่ะเกิดกระบวนการหมัก
ครับ
จะมีการดึงไนโตรเจนเข้าไปใช้ในกระบวนการหมักพอดึงไนโตรเจนเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือก็แย่งธาตุอาหารแร่ธาตุอาหารจากต้นไม้พอเกิดกระบวนการหมักเข้าออกมาเนี่ยค่ะสิ่งที่ได้คือมันจะได้ความร้อนออกมาเพราะความร้อนเนี่ยรากพืชพอเจออากาศร้อนๆเนี่ยค่ะร้อนๆข้างในดินร้อนๆนะคะมันก็จะทำให้รากมันเน่าพอรากเน่าพวกเชื้อราและแบคทีเรียพอเกิดเป็นแผลแล้วเนี่ยเชื้อราและแบคทีเรียก็จะเข้ามาที่ราก
ครับ
ก็ทำให้เกิดอาการรากเน่าแล้วต้นก็อาจจะเหลืองตาย
ครับที่น่าสนใจตัวหนึ่งคือกระบวนการหมัก
ค่ะ
กระบวนการหมักเท่าที่ดูอาจารย์เขาบอกว่ามันทำให้ไอ้พวกขี้เนี่ยมันไม่เสถียร
ค่ะ
อืม
ดูค่า pH เนาะมันจะแวรี่ตั้งแต่เป็นกรดจนทั้งถึงไปเป็นด่าง
ค่ะ
อืม
แล้วผ่านไปสัก3 เดือนนี้จะกลับมาเป็นกลางอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเกษตรกรที่เขาเข้าใจผิดว่าเอาขี้ไปลดได้เลยเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นกรดในช่วงแรก
อืม
ทำให้ต้นไม้ตายด้วย
ใช่ใช่พอความเป็นกรดเนี่ยมันจะทำให้รากพืชนะคะมันช้ำเนาะมันเป็นกรดมันก็ช้ำพอช้ำปุ๊บพอเกิดเล็กๆน้อยๆค่ะเชื้อราเชื้อแบคทีเรียมันก็เข้าง่าย
ครับ ครับ
ค่ะก็ทำให้พืชตายเป็นไปได้ค่ะ
แล้วพวกขี้วัวขี้หมูที่เขาบอกว่ามันเอาไว้ในลานปูนเขาบอกเขาล้างโลงเนาะ
ค่ะ
ใช้พวกโซดาไฟพวกนั้น
อืม
อ๋ออันนั้นไม่ได้เลยมีผลพวกอย่างขี้วัวเองอะค่ะถ้าเกิดในฟาร์มที่เขาเลี้ยงโดยใช้พวกโซดาไฟอะค่ะ
มีผลอะไรบ้างอาจารย์ ครับ
จะไม่สามารถเอามาเลี้ยงไส้เดือนได้นะคะไส้เดือนตาย
ถึงแม้ว่าเราจะมาปล่อยหมักไว้สัก6 เดือนไม่ work เลยอาจารย์เลยเหรอ
แน่ใจว่าผ่าน6 เดือนแล้วได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิด
ครับ
อืม
ว่าเอามาใช้เลยไม่ได้ค่ะอันนี้คือยังไม่มีประสบการณ์ตรงนะคะแต่ว่าคุยกับเกษตรกรที่ทำฟาร์มเลี้ยงมูลไส้เดือนค่ะเลี้ยงไส้เดือน เขาก็บอกว่า พอที่เขาเอาขี้วัวที่มาจากที่เขาเลี้ยงแบบที่ใช้โซดาไฟอะค่ะไส้เดือนตายหมดเลยค่ะมุดหนีตายหมดเลย
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเลยเพราะหลังจากที่เขาเอามาใช้แล้วไส้เดือนตายแล้วเขาก็กลับไปถามที่ฟาร์มว่าเขาเลี้ยงยังไง ก็บอกว่าใช้โซดาไฟก็แล้วเอาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ใช้เลย
และมีคนบอกว่าขี้ควายดีสุดจริงไหมอาจารย์
ขี้ควายเนี่ย
ไม่แน่ใจ
หรือเรานึกถึงควายเวลามันเคี้ยวเอื้องอ่ะ
ค่ะ
กลางคืนมันยังเคี้ยวอยู่เลย มันเป็นสัตว์สี่กระเพาะอะเนาะมีกระเพาะพักด้วยแล้วก็สำรอกออกมาเคี้ยวแล้วเคี้ยวละเอียดด้วยเราไปลองสังเกตขี้ควายขี้วัวดูก็ได้ขี้ควายนี่จะเคี้ยว เนื้อละเอียดมาก ตัวขี้มันจะมีกากน้อยกว่าขี้วัวเยอะมันก็ย่อยไปแล้วระดับหนึ่งเนาะ มันก็จะมีแบบพวกอินทรีย์วัตถุอะไรออกมาได้ค่อนข้างดี
คราวนี้พอฟังอาจารย์จุ๋มเล่าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเรายังไม่หมักขี้เนี่ยเราไปใช้มันเป็นพิษ แต่หลังจากหมักแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อพืชแล้ว มันให้ธาตุอาหารกับพืชได้แล้วก่อนจะหมักอาจารย์ขี้สดๆเนี่ยลักษณะของมันมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบนะครับในขี้เนี่ย
เอามาสดๆมันก็จะมีพวกอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกอย่างเศษหญ้าที่เขากินใช่ไหมคะผ่านกระบวนการย่อย
ครับ
ซึ่งในกระบวนการย่อยในท้องก็จะมีพวกเอนไซม์ที่อยู่ในกระเพาะวัวที่ออกมาใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
มันก็จะมีจุลินทรีย์ที่จริงเขามีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะที่อยู่ในกระเพาะที่ออกมาค่ะ
อืม
แต่ทีนี้ที่เราจะต้องใช้ตัวย่อยเสริมเนี่ยเพื่อที่จะเร่งให้เขาเกิดกระบวนการหมักได้เร็วขึ้น
ครับ
ค่ะ
พอก่อนหมักนี่มันก็มีพวกเม็ดหญ้ามี
อืมใช่ใช่
ใช่ใช่ ที่เขากินเข้าไป
บางอย่างมันก็ไม่ได้ถูก ย่อยสลายโดยกระบวนการเคี้ยวหรือโดยกระเพาะของพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องสักเท่าไหร่เนาะเวลาขี้วัวผ่านไปนานๆบางทีมันมีเมล็ดหญ้างอกขึ้นมาด้วยซ้ำนะเพราะมันยังถูกย่อยไม่สมบูรณ์เนาะ
ครับ
เราก็ต้องเอามาหมักอย่างที่อาจารย์จุ๋มว่าแต่ว่าก็ต้องมาทำให้มันแห้งก่อน
คราวนี้กระบวนการหมักพอหมักเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นธาตุอาหารให้กับพืชสมมุติมันหมักเสร็จแล้วอาจารย์มันจะมีธาตุอาหารอะไรบ้างที่เราจะได้จากปุ๋ยหมักที่เราทำเนี่ย
ตัวนี้ก็ที่จริงก็จะมีพวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียมที่จริงมีเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกระบวนการนี้ค่ะ ตัวที่จะขาดก็คือจะขาดโบรอน
อืม
ในตัวที่มันเป็นพวกสารอินทรีย์พวกนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีโบรอน เพราะฉะนั้นในระบบเกษตรอินทรีย์บางทีเนี่ยเขาจะอนุญาตหรืออนุโลม
ครับ
อืม
ให้ใช้โบรอนจากที่สังเคราะห์จากข้างนอกได้ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยการที่เราหมักปุ๋ยแบบนี้จะได้ธาตุอาหารค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเยอะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าวัตถุดิบที่เราใช้
อืม
สมมุติว่าขี้วัวเนี่ยมาจากฟาร์มที่เลี้ยงเป็นวัวนม
ครับ
เขาจะใช้พวกหัวอาหารที่มันมีโปรตีนสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุอาหารมันก็จะมีเยอะกว่าวัวที่เป็นวัวแบบไร่ทุ่ง
อืม
ถ้าวัวแบบไร่ทุ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกินหญ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ใยอาหารเยอะก็จริง แต่ว่าธาตุอาหารจะน้อยกว่า อย่างมูลที่เป็นมูลพวกขี้ไก่เองขี้หมูเองเนี่ยค่ะ ก็จะมีพวกธาตุไนโตรเจน มีอันนี้สูงเนื่องจากว่าเขากินพวกหัวอาหารเยอะ
ครับ
อืม
ค่ะ มันก็จะมีปริมาณที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับฟาร์ม
เนาะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสามารถจะรู้ได้ว่าเอาจากฟาร์มที่เขาเลี้ยงอาหารดีๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้ขี้ดีๆ
ค่ะ
มาใช้ตอนนั้นเราคุยกับอาจารย์จุ๋มอาจารย์ก็เคยไปทดลองปลูกในพวกผักเนาะ มันก็โตดีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเอามาใช้ในผลไม้ต้องไงอาจารย์ลำแพน
คือมันต้องใช้ร่วมกันนะเนาะการใช้พวกปุ๋ยหมักอะผลไม้อาจจะต้องร่วมกับปุ๋ยเคมีเพราะว่าหนึ่งมันต้องการธาตุอาหารสูง แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาทำในระบบเกษตรอินทรีย์เขาก็ทำได้คือถ้าในแง่ของการผลิตในเชิงการค้าเนี่ย เราจะไปคาดหวังผลผลิตต่อต้นหรือในช่วงการออกดอก บางทีการบริหารจัดการอะไรบางอย่าง มันจะทำได้ไม่เหมือนกับเกษตรแบบ GAP เนาะที่เป็นเกษตรปลอดภัยที่มีการใช้ทั้งอินทรีย์เคมีร่วมกัน เพราะแน่นอนว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยมันให้ปริมาณธาตุอาหารที่สูงกว่า ใช่ไหมคะแต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์หรือพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกพวกนี้มันไปเสริมประสิทธิภาพของปุ๋ยเคมีด้วยนะมันต้องใช้คู่กันเพราะอันนี้มันไม่ใช่แค่ให้ธาตุอาหารเนาะมันไปช่วยในเรื่องโครงสร้างของดินมันไปช่วยในเรื่องของจุลินทรีย์ในดินด้วยไงคือสวนไหนยิ่งใช้ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีร่วมกันเนี่ย โอ้ยิ่งดีในระยะยาวนะมันช่วยในเรื่องของธาตุอาหารแล้วก็เรื่องของระบบนิเวศด้วยไง
แต่ถ้าเป็นแปลงผักของอาจารย์จุ๋มนี่สมมติใครคิดจะทำแปลงผักแบบว่าใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลยอาจารย์ว่า ได้ไหม
ในครอบแรกที่ปลูกอะค่ะ เนื่องจากด้วยความที่แร่ธาตุอาหารที่อยู่ในมูลสัตว์เนี่ยมันยังมีไม่เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเวลาที่เราให้ไปเนี่ยค่ะ มันจะมีปริมาณธาตุอาหารที่ยังน้อยอยู่ การเจริญเติบโตของพืชก็จะ โตช้าค่ะโตอยู่แต่ว่าโตช้า
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าในฤดูแรกที่เราปลูกอะถ้าเกิดจะปลูกเป็นการค้าค่ะ ก็ยังหวังผลไม่ได้มากนะคะ นอกจากว่าเราจะให้พวกปุ๋ยอินทรีย์ที่มีแร่ธาตุอาหารที่มากขึ้นเสริมเข้าไป
อืม
ทีนี้พอหลังจากที่เราปลูกเนี่ยในขอบที่2เนี่ยพวกอินทรีย์สารอินทรีย์พวกนี้ค่ะ ก็จะถูกย่อยโดยจุลินทรีย์มากขึ้น แล้วแร่ธาตุอาหารก็จะมีการปลดปล่อยออกมามากขึ้นค่ะ อย่างพวกปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ข้อดีของเขาคือว่าจะเป็นปุ๋ยที่ค่อยๆละลายออกมา คือปุ๋ยละลายช้า
อืม
คือมีธาตุอาหารอยู่แต่ว่าต้องอาศัยกระบวนการที่จุลินทรีย์ย่อยและออกมาช้าๆในปริมาณที่น้อย คือเราให้ไปเยอะก็จริงแต่ว่าเขาจะค่อยๆย่อยออกมาเนี่ยค่ะแต่ทีนี้พอเราทำไปขอบ2ขอบ3เนี่ย
อืม
เราจะลดปริมาณการใช้พวกปุ๋ยลงได้เยอะ จนเราแทบจะไม่ต้องสมมติว่าในสวนที่ใช้ปุ๋ยเคมี ก็แทบจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลย แต่ว่าต้องมีการให้ปุ๋ยคอกเข้าไป เพื่อให้เขาย่อยมีการย่อยแล้วเกิดเป็นธาตุอาหารที่ละลายออกมา ได้
อืม
ก็ลดต้นทุนในระยะยาวได้
อืมใช่ใช่
ใช่ค่ะก็คืออันนี้คือเราต้องระยะยาวก็คือทำอินทรีย์เนี่ยใจร้อนไม่ได้
อืมเนาะ
มันเหมือนปรุงดินปลูกไปเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์อย่างนั้นใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือเพิ่มสัดส่วนของตัวอินทรีย์ไปในดิน
อืม
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆ
เขาก็เลยจะต้องมีช่วงระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนว่าในฟาร์มไหนที่ทำเคมีมาแล้วอยากปรับเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ก็จะต้องค่อยๆมีระยะเวลา
อืม อืม
ด้วยการลดปริมาณสารเคมีด้วย
ครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวเรามาถึง Workshop แล้วการหมักที่ถูกวิธีเพื่อจะได้ปุ๋ยที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้
มือ อืม
ไม่ใช่ไปใส่แล้วต้นทุเรียนอาจารย์ตายหรือว่าไปใส่แล้วพวกพืชผักบางทีรากเน่าอาจารย์เคยเจอไหมครับ
อืมอืม
เนี่ยสองอย่างถ้าทุเรียนน่ะไม้ผลน่ะที่เจอนะ ใบเหลือง
อืม
แต่ถ้าเป็นพืชผัก โคนเน่า
ค่ะใช่
อืม
ครับทำไงเราถึงจะป้องกันอย่างนี้ได้เดี๋ยวมาดู Workshop กันเลยดีกว่า บอกวิธีการทำแล้วก็รอไว้นานเท่าไหร่แล้วก็วิธีการตรวจสอบว่ามันเมื่อไหร่ใช้ได้
อ่า อ่า อ่าโอเค
แล้วก็เอาไปใช้ยังไง
อือฮึ โอเคบอกสัดส่วนเลยค่ะว่าจะใช้อันนี้เท่าไหร่
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตัวมูลสัตว์เนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าสัดส่วนเนี่ยเราจะใช้ประมาณสัก10กิโลลองนะคะ 10กิโลแล้วก็ใช้กากน้ำตาลเนี่ยค่ะสักลิตรหนึ่งละลายน้ำกับตัว
อืม อืม
EM ลิตรหนึ่งละลายน้ำแล้วก็ลดตรง
อืม
อันนี้คือ 10 กิโลหรือยัง
นั้นไหนคะ
อันนี้10เหรอเอานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะกองนี้แหละค่ะ
กองนี้คือ 10 กิโลนะ
โอเค
กองนี้คือ10กิโล
เกลี่ยมันมาหน่อยให้มันห่างออกจากอันนั้นก็ได้
อันนี้คือขี้วัวล้วนๆ
ให้มันห่างออกจาก ใช่โอเคอ่ะกากน้ำตาลมา
ที่จริงเราเพิ่มก็ได้นะคะอันนี้ก็คือสัดส่วนมันไม่ได้ตายตัว
นี่ไปซื้อ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเรามีน้อยเราก็ใช้น้อยก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้เราก็เอาเป็นสัดส่วนเข้าใจง่ายๆ10 ต่อ 1 ต่อ 1 10 ต่อ 1 ต่อ 1ขี้วัว10 กิโล กากน้ำตาล1 กิโลแล้วก็ EM หรือน้ำหมักที่มันอันนี้แล้วเนาะ ก็ประมาณ1 ลิตรเนาะ
กากน้ำตาลนี้ต้องละลายน้ำก่อนนะคะ
อาจารย์บอกต้องละลายน้ำก่อน คือถ้าไม่ละลายเนี่ยมันเหนียวมากเลยอาจารย์
ค่ะ
มันก็คลุกเคล้าได้ไม่ดีไง
มันคลุกเคล้ายากใช่
ใช่ใช่ถ้าเป็นการทำปุ๋ยหมักแห้งแบบนี้จะต้องละลายน้ำแบบนี้แหละ
อาจารย์กากน้ำตาลเอาใส่ไปเพื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้ให้เป็นแหล่งคาร์บอนแหล่งอาหารให้กับจุลินทรีย์ค่ะ
อาหาร
แต่จุลินทรีย์เนี่ยมันมีอยู่ในขี้อยู่แล้วที่อาจารย์เขาว่า
ใช่
เราก็ต้องเพิ่มเพื่อไปเร่งการย่อยสลายเนาะ
เพิ่มอาหารให้กับจุลินทรีย์
เพราะฉะนั้นกากน้ำตาลก็เป็นอาหารใช่ไหมคะคลุกเคล้าได้ค่ะคลุกเคล้าได้
ครับ
เขาเลยค่ะ
เดี๋ยวคลุกเคล้าเลย
อันนี้ขี้วัวเรา20กิโลนะ
โอ้นี่
เอาเติมน้ำกากน้ำตาลอีกก็ได้นะ
ครับอาจารย์ลำแพนเขาบอกหาจอบ
มองไม่เห็นจอบ
สวนนี้มีจอบด้านเดียวค่ะ
มีจอบลำเดียว
<laughs> ใช้แรงงานในครัวเรือนไง ก็เลย มีจอบอยู่เล่มเดียว
นี่
<laughs> โอ้ดูดีดูดีมาก <laughs> ทำนี้
อันนี้ถ้าเป็นขี้สดต้องตากให้แห้งก่อน
ฮะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะทำอย่างนี้ได้
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดขี้สดแล้วเราไปหมักมันเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นมาอาจารย์ลำแพนสมมุติว่าผมอะขี่ซาเล้ง
ไอ้สดๆนี่นะ
ผมขี่ซาเล้งไปเก็บขี้วัวมาผมมากองเนี่ยแล้ว
ไม่ถ้าเกิดจะหมักสดๆก็หมักเป็นน้ำค่ะหมักเป็นน้ำใส่ในถังอะค่ะ
เหมือนที่เขาเอาเข้าถังไงใช่ไหมฮะเอาขี้วัวเข้าถังอะ
ครับ
แต่มันจะเน่านะ
ที่เคยทำมันเหม็นนะอาจารย์
ไม่กากน้ำตาลต้องพอนะ
อ๋อครับ
ปริมาณกากน้ำตาลถ้าหมักสดอะต้องเยอะกว่านี้เยอะ
ต้องเยอะกว่านี้ค่ะถ้าหมักสด
อันนั้นมันอาจ 3:1 ด้วยซ้ำ หรือ 5:1 ด้วยซ้ำ
ครับ
อันนี้มันเรา10 กิโลถึง20 กิโลต่อ ไอ้ลิตรหนึ่งเนาะ วันนั้นถ้าเราใช้สดอ่ะเราต้องใช้กากน้ำตาลเยอะ
แสดงว่าตอนกระบวนการที่ขี้สดมาจนทั้งมันแห้งอ่ะมันถูกจุลินทรีย์ย่อยไปบางส่วนแล้ว
อืมใช่
มันตึงเอาพวกไนโตรเจนเข้ามาแล้วออกมาเป็นพวกแอมโมเนียมเป็นอะไรไปแล้วใช่ไหม
อืม
บางส่วน
ใช่แอมโมเนียมันหายไปแล้วพวกมันจะไม่เป็นพวกกรดยูริกอ่
ไม่ได้กลิ่น
ครับ
ะพวกกรดยูริกอะไรมันก็จะเริ่มหายไปแล้วมันจะไม่มีกลิ่นแล้วเนาะ
ทีแรกเอาขี้สดมาพอทิ้งไว้มันจะมีกลิ่นเยอะเลย
กลิ่นมันจะหายไปแล้ว ใช่
อันนั้นอ่ะมันเกิดจากกระบวนการหมักเบื้องต้น
ใช่ค่ะกระบวนการหมักแบบหมักด้วยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในนั้นแหละ
ครับ
ขั้นต้นเนาะ เพราะมันก็ย่อยสารพัดอย่างไงจุลินทรีย์มันย่อยสารพัดอย่างก็เกิดทั้งแก๊สเกิดทั้งกลิ่นอะไรนะครับ
เยอะ ก็อย่าง
แล้วอย่างนี้ถ้าหมักแล้วมันต้องไว้นานแค่ไหนถึงเอาไปใช้ได้
ประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนนึงเหรอ
ที่จริงถ้าเกิดเรากลับกองบ่อยๆมันก็จะหมักเร็ว
การกลับกองบ่อยๆคือจุลินทรีย์ที่มันใช้ออกซิเจนเนาะ
ใช่
ต้องการอากาศ
ต้องการออกซิเจน
เพื่อในการ
เจริญเติบโต
เจริญเติบโตของมันหมายความว่ากลับกองบ่อยๆก็จุลินทรีย์ก็มีโอกาสทำงานทั่วถึงมากขึ้น
ใช่ค่ะใช่
ทำให้เกิดการย่อย เขาเรียกย่อยจากพวกมูลสัตว์นี่ย่อยจนกระทั่งได้เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการ
ใช่
ความชื้นในกองสักประมาณสัก 70%
เท่าไหร่นะอาจารย์ 70%
อันนี้แหละที่หมักแล้ว
อ๋อที่มาเอาหัวเชื้อที่หมักแล้วก็ได้
1 ลิตรใช่ใช่
นี่
ใส่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้หัวเชื้อที่หมักแล้วก็คือเราใส่จุลินทรีย์เข้าไป วันนี้เขามีการทดสอบกินกันได้
ต้องมีรสกลิ่นเปรี้ยวๆนะคะ
หอมๆด้วยนะเนี่ย
เวลาที่เอามาเนี่ยถ้าไม่เปิดแล้วไม่มีแก๊สนี่แสดงว่าโอเคหมักสมบูรณ์แล้ว
อืม
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ใช่
หมักเป็นปีแล้วค่ะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีหนอนไม่มีกลิ่นผิดปกติ
อาจารย์ลำแพนลองดมดิ
หอมอ่ะลอง
อันนี้เขาหมักอะไรอันนี้ก็หมักอะไรหอมอยู่เขาหมักอะไร
โอ้เป็นเศษอาหารครัวเรือน
เศษอาหารครัวเรือน
แล้วก็ใช้กากน้ำตาลเนาะแล้วก็ใช้พอดสอง
นี่ คือข้างในนี้ก็จะเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ดีเพราะถ้าจุลินทรีย์ไม่ดีมันก็เหม็นใช่ไหม
จริงๆถ้ามีบัวรดน้ำจะ
ลืมเอามาด้วยค่ะหยิบที่บ้านมี
หนูก็อยู่บ้าน
หอม
บ้านนั้นจะบอกว่า เอ๊ะใครทำกับข้าวเมนูอะไรนี่ <laughs> อาจารย์จุ๋ม ปิ้งย่างอะไรป่ะเนี่ยทำไมกลิ่นหอมมายันนี่
เมนูทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
เออใช่ใช่ มีอะไรก็กวาดลงถังเนาะ
ถ้ามีกากน้ำตาลพอเนี่ยไอ้หมักที่หมักอยู่ในถังเป็นแบบน้ำหมักชีวภาพเนี่ยมันจะหมักเร็วแล้วก็ไม่เหม็น
ใช่ที่บ้านก็ไม่เหม็น
ตอนนี้กากน้ำตาลเริ่มราคาแพง
ใช่ราคาแพง
ซื้อเป็นกิโลตอนกิโล
ตอนนั้นเป็นกิโล
10 บาท
10 บาทนะ
จริงๆแล้วกากน้ำตาลนะพวกโรงงานน้ำตาลเนาะ
อืม
มันก็เอาใส่ถังแบบถังไอ้ขายน้ำอ่ะ
เออถัง
ค่ะ
แล้วมันก็ลากไปขายตามแหล่งที่ต้องการ
ใหญ่
อืม
ขายอ่ะ
โอ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพื้นที่ในการกอง
้
ถ้าเกิดเรามีพื้นที่ในการกองแบบนี้ค่ะ ก็หาอะไรมาคุมไว้
อืม อืม
เพื่อให้ข้างหน้าไม่แห้ง รักษาความชื้นในกอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องใช้พื้นที่เราก็สามารถที่จะ กรอกใส่กระสอบไว้แล้วก็ปิดฝาไว้
ให้มันหมักอยู่ในกระสอบ
กระสอบก็ได้เลย
ใช่ค่ะให้หมักอยู่ใน
อะเนาะ
อ้าวแล้วจะกลับยังไงอะคะ
กระสอบเลย
มันไม่ต้องกลับไง
ก็เตะๆบ้าง ไม่ก็ไม่ใช่เตะๆบ้างก็เราก็จับเขย่าเขย่าบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เตะเตะพังเลยนะ
เขี่ยๆเล่น
เอาไว้ออกกำลังกายใช่ไหม
มันในกระสอบมันก็ไม่ได้ถือว่ามัน ความหนาของชั้นมันไม่ได้เยอะมากไงเหมือนอยู่ในกองนี้นะ มันก็พอระบายได้อยู่
โอ้น่าจะเข้ากันแล้วนะ
ดีไหมเร็วดีนะเนี่ยคล่องมากเลย
texture ดีเชียว
เนาะ นี่แบบเนี้ยถึงจะเหมาะกับการเอาไปใช้ เดี๋ยวรอให้มันหมักแบบ
โอ้ยแล้วอยากเอาไปใช้เลยทำไงเนี่ย
ยังใช้ไม่ได้ค่ะร้อน
อันนี้ใช้ไม่ได้
ยัง
ร้อน
เหรอ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวต้นไม้ตาย
พออันนี้ปุ๊บเดี๋ยวร้อนเลย
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเขาจะใช้บ่อยๆเขาก็ต้องหมักหลายๆกอง
ใช่ก็ต้องทำไว้เผื่อไว้
กองแล้ว เพราะมันต้องใช้เวลา1 เดือนใช่ไหม
เออต้องทำเผื่อไว้
กรอกใส่กระสอบไหมคะ ไม่มีผ้าปิดต้องกรอกใส่กระสอบไว้ที่จริงแบบนี้เราสามารถที่จะหมักแล้วก็เอาใส่กระสอบไว้พอผ่านไปเดือนหนึ่งอ่ะเอาไปเป็นเบสสำหรับเลี้ยงไส้เดือน เป็นอาหารเลี้ยงไส้เดือนได้เลยนะคะ ที่จริงถ้าเกิดเราอยากเพิ่มพวกโปรตีนเริ่มเพิ่มแร่ธาตุเนี่ยเราก็ใส่
มันมีน้ำปะ
มันอยู่เลย
พวกรำ ใส่รำละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ ใส่รำเนี่ยจะทำให้เป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับปุ๋ยหมักได้ด้วยค่ะ
ยกก่อนไหม
อันนี้แบบสำหรับคนที่ต้องการประหยัดพื้นที่ใช่ไหม
เอาไว้ตั้งไว้ไง จะได้ไม่ต้องมากองไม่อันนี้ไม่มีอะไรปิดแล้วแหละ
ต้นทุนนี่พอเราทำอย่างนี้เนี่ยต้นทุนกระสอบหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะ
ก็นึกดูว่าลิตรกากน้ำตาลลิตรหนึ่ง10 บาทใช่ไหมคะ
ขี้วัวกระสอบละ40
กี่วัวอันนี้เราน่าจะใช้ประมาณสักกี่กระสอบได้คะเนี่ย
ขี้วัวนี้มีประมาณ3กระสอบค่ะ120 บาท
4 กระสอบ 120
120 บาทบวกกับอีกนั่นอีก10 บาท
10 บาท
130 บาทอะสมมติน้ำหมักอะ ใช่ไหมฮะไอ้เมื่อกี้อีก
น้ำหมักถ้าไม่มีถ้าไปซื้อล่ะคะถ้าไม่มีในครัวเรือน
โอ
ก็เป็น
้น้ำหมัก
ตัวถัง 1 ลิตรหนึ่ง
ขวดละ 20 บาท
ลิตรหนึ่ง
ประมาณ ถ้าเป็นอันนั้นมันจะเป็นยี่ห้อการค้า EM 95 บาท
อย่าง EM ขวดแกลลอนลิตรอะต้นทุนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณกี่กิโลอะ25
อันนี้พอแล้วใช่ไหม
30 กิโลเนาะต่อกระสอบได้ไหม ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ60 กิโลค่ะ
คราวนี้พอสมมติอย่างนี้จะไปใส่ทุเรียนเล็กพอเราหมักเสร็จแล้วใส่ทุเรียนเล็กมันใส่ต้นหนึ่งสักเท่าไหร่ดีอาจารย์
3 โล 5 โลใช่ค่ะ แต่ประมาณนั้น3 กิโล 5 กิโล
ครับ
ค่ะ
ก็ต้นหนึ่งสัก3 โลกำลังดี
ใช่ต้นหนึ่งสัก3 กิโล
ใส่ห่างๆโคนหน่อยนะ
โคนมาสัก
ครับ
ฟุตนึงอ่ะ
พรวนดินหน่อยไหมใส่
ได้ค่ะก็ช่วยให้เนื้อของปุ๋ยมัน ลงไปเนาะ
ครับ
เวลาเราให้น้ำหรืออะไรมันก็จะได้ไม่ไหลบ่า ไม่ไหลทิ้งอันนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ3 กระสอบ60 กิโลต้นทุนในการทำอยู่ประมาณ200 บาท ก็หารไปเอาตัวเลขง่ายๆเลย อันนี้ได้ประมาณ60กิโลใช่ไหม ถ้าเป็นทุเรียนเล็กเราก็อาจจะใส่ต่อต้นก็ประมาณสัก 2-3 กิโล ปีหนึ่งเราก็ ปุ๋ยหมักเนี่ย มันปลดปล่อยธาตุอาหารช้า ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะสัก2เดือนครั้งก็ได้ค่ะ เสริมเข้าไป
ที่จริงเราต้องดูที่ต้นพืชเราเป็นหลัก
ใช่ใช่
เรื่องของการแตกใบอ่อน เรื่องของลักษณะใบใช่ค่ะ
ช่วงจังหวะเนาะ ช่วงจังหวะของการแตกใบอ่อน คือมันเป็นช่วงที่มันต้องการธาตุอาหารไง
ที่จริงในเรื่องของการใส่ปุ๋ยเราควรใส่ให้สม่ำเสมอ
ใช่ใช่
อ๋อ
คือจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นผักเองหรือว่าไม้ผลเองอ่ะ มันจะมีอายุของชุดใบอยู่แล้ว ว่ามันจะ แตกใบอ่อนทุกกี่วันใช่ไหมสม่ำเสมอทุกกี่วัน อย่างทุเรียนก็สักแล้วแต่เนาะฤดูกาล 45 ถึง 60 วันต่อชุดใบอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นช่วงการแตกใบอ่อนเนี่ยเป็นช่วงที่พืชมันเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านใบเยอะ มันก็ต้องการธาตุอาหารเยอะ
แล้วถ้าเป็นผักอาจารย์จุ๋มใส่ยังไงดีผสมกับดินปลูกเวลาผสมสัดส่วน
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็คือผสมกับดินปลูก
ครับ
ก็ใส่รองพื้นไปก่อน แล้วก็เราก็ย้ายปลูกไปแล้วหลังจากนั้นเราต้องให้ทุกสัปดาห์ พอให้ทุกสัปดาห์เนี่ยปุ๋ยที่เราให้ไปครั้งแรกเนี่ยมันก็จะเริ่มละลายออกมา พอในสัปดาห์ที่2เนี่ยก็จะเริ่มละลายออกมา แล้วก็ใช้สัปดาห์ถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเตรียมไว้ให้เขา เพราะจริงๆผักเนี่ยจะใช้น้อยแต่ใช้สม่ำเสมอ
ผักก็ถือว่าเขาโตเร็วเนาะ
ไม่คิดว่าจะได้
Workshop
เวิร์กช็อปแล้วเอา
Workshop ได้ของกลับบ้าน
ปุ๋ยกลับไปด้วย
Workshop แล้วได้ของด้วย <laughs> เอาไปกระสอบเดียวพอ อันนี้เดี๋ยวใส่อันนี้ไป เดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาขอใหม่ หมดแล้วก็ไปทำ Workshop ใหม่ไง
เบิกแล้วมาทำว่าชื่อ เอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะยังไงนะ
ยังไง
เอ๊ยยัง
<laughs> เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง <laughs>
แล้วอาจารย์จุ๋มอะไรทำให้อาจารย์มาใช้ปุ๋ยหมักเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ก็ต้องเน้นการบำรุงดิน เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว ก็คือถ้าเกิดว่าดินเราดีแล้วอะค่ะ เราจะปลูกอะไรก็ได้ ปลูกอะไรก็งาม ลดต้นทุนด้วย แรกๆมันอาจจะต้องทำมีขั้นตอนเยอะ นิดนึงอะค่ะ แต่พอเราทำระบบเข้าที่แล้วอะค่ะ มันก็จะ เกิดการหมุนเวียน การใช้พวกทรัพยากรในแปลงก็จะลด ต้นทุนลงได้เยอะเลยค่ะ เอาไปคนละถุงก็ได้ค่ะ
อุ้ยวันหลังรับสมัคร Workshop นะคะถ้าได้ของกลับอย่างเงี้ย ลงคอร์ส Workshop ทำปุ๋ยหมักเลยไหม
เออ
เดี๋ยวขอให้เจ้าของฟาร์มถูกหวยกันสักนิดนึง
เปิดคอร์สได้เลยค่ะ
ค่ะ จะเปิดคอร์สเลยค่ะ
อันนี้นี่อาจารย์เขาผสมไปใช้กันจริงๆนะเขาไม่ได้แบบว่าทำ
ใช่
Workshop เฉยๆนะ
เอาไปใส่ผักที่บ้าน
เอาไปใช้เอาไปใช้
เอาไปใช้งานจริงๆเลย
ผักใส่ต้นไม้
อันนี้ต้องก่อนใช้ต้องทิ้งไว้กี่วันนะคะ30วัน
สักเดือนหนึ่งค่ะ หรือว่าพี่จับดูก็ได้ค่ะว่ามันหายร้อนหรือยัง ถ้ามันหายร้อนแล้วก็
โอเค
ตอนนี้มันจะยังไม่ร้อนหรอกนะ แต่ว่าทิ้งไปอ่ะมันจะเริ่มร้อน
อ๋อเพราะว่าจุลินทรีย์มันจะทำงานแล้วเนาะเพราะว่ามันได้กากน้ำตาล
ใช่ใช่ เห็นไหมคะ
หอม
สีหน้าแบบอันนี้มากเลย
หอมมาก
ไข่ดินหอม
เนี่ยค่ะพอถ้าเกิดว่าเรากองไว้ค่ะกองไว้นานเนี่ย
นี่นะนี่กองไว้เนาะ
ใช่ค่ะนี่กองไว้นานเนี่ยดินก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะซุยขึ้นมาเลยค่ะอันนี้ระยะยาวคือเรา
โอ้เนาะ เนื้อละเอียดมากเลย
ต้องใช้ระยะยาว ยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่แถวนี้มีไส้เดือนอยู่แล้วค่ะไส้เดือนก็จะกินอยู่แถวนี้ค่ะมุดลงมุดขึ้นมุดลงอยู่นั้น
มาละ
มีอาหารใช่ไหมมีอาหารไส้เดือน
มีอาหาร
ที่จริงง่ายๆถ้าเกิดว่าเราอยากให้มีไส้เดือนเราก็ซื้อมูลไส้เดือนมาสักล็อตหนึ่งก็เทเลย แล้วเดี๋ยวไข่ไส้เดือนที่อยู่ที่มาด้วยค่ะเดี๋ยวเขาเป็นตัว
ใช่ไหม เดี๋ยวมันเทใส่นั่น
อ๋อก็
ผมไม่ต้องไปซื้อลูกมันมาเอาไข่ในดินมันมาโอ้นะ
ใส่ในไข่ในมูลมัน
นี่ค่ะอยู่ในแปลงผักที่หนูทำอะค่ะไส้เดือนเต็มเลย
เป็นผลิตมูลไส้เดือนขาย
นี่ยังไม่ต้องพูดเลยนี่
<laughs>
<laughs> ธุรกิจ อาชีพทางเกษตรนี้เยอะแยะเลย
เพราะนั้นถ้าหมักอย่างถูกวิธีเนี่ยเอาไปใส่ผักหรือใส่ต้นไม้เนี่ยรับรองว่าไม่เป็นพิษแน่นอน
ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าไม่หมักแล้วไปใส่ก็ เป็นพิษแน่นอนเหมือนกัน
มีอะไรอีก
บางทีเราคิดว่าต้นไม้เนี่ย มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหมใส่ยังไงก็ได้ แต่บางทีต้นไม้แต่ละชนิดมันก็ตอบสนองต่อความร้อนที่เกิดจากการหมักต่างกันเนาะ บางอย่างก็โหใบไหม้โอ้โห รุนแรงเลย อย่างทุเรียนนี่ยังเห็นชัดเลยเนาะทุเรียนไม่เหมือนมะม่วงเลย
ทำให้บางคนเชื่อกันต่อๆกันมาว่ามันใช้ไม่ได้นะปุ๋ยหมักเนี่ยปุ๋ยขี้เนี่ยไปใช้กับทุเรียนไม่ได้นะ
แต่ตอนเอาไปใช้จริงๆเขาอาจจะเป็นมันดิบอยู่มันยังไม่ย่อย
ใช่ใช่ใช่มันยังไม่ผ่านกระบวนการหมัก มันก็เป็นแค่มูลแค่มูลแห้งแล้วก็ลงเลยอย่างเงี้ย แล้วไปอยู่ในหลุมปลูกเนาะรองก้นหลุมด้วยแล้ว ไม่อยากจะนึกถึงว่ามันเหมือนระเบิดเวลา โอ้นี่ยังได้กลิ่นหอมของไอ้น้ำหมักอยู่นะ
เดี๋ยวครับอาจารย์สรุปหน่อยไหมครับเป็นไงบ้างวันนี้ Workshop ในการ
ทำปุ๋ยหมัก
สอนการทำปุ๋ยหมัก
อ๋อวันนี้ก็ได้แนวทางจากอาจารย์จุ๋มเนาะอาจารย์จุ๋มทำใช้กับแปลงผักอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับชาวสวนทุเรียนก็จริงๆทำแบบเนี้ย ใช้เองได้นะคะเราก็หามูลที่มูลสัตว์ที่มีแหล่งเนาะแถวในท้องที่ เอามาใช้ คือถ้าเราหมัก สมบูรณ์แล้วเนี่ยการเอาไปใช้กับต้นไม้เนาะมันก็ช่วยทั้งในเรื่องของธาตุอาหารส่วนหนึ่ง นะไปช่วยในเรื่องของโครงสร้างดินให้มันเกิดการร่วนซุย ช่วยให้ธาตุอาหารบางตัวนี่มันถูกปลดปล่อยออกมา แล้วก็พืชเอาไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการเพิ่ม จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อยู่ในดินใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ช่วย ทุกด้านเลย เนาะระบบนิเวศในดินก็ดีขึ้นพืชก็เจริญเติบโตได้ดี
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พัชราภรณ์แล้วก็อาจารย์ลำแพนมากเลย
ค่ะ
ทำ Workshop
<laughs> ทำ Workshop ขอบคุณเกส
Workshop
<laughs> เคส
นะ
เที่ยวในการ Workshop
ได้ปุ๋ยกลับบ้านไปหนึ่ง
ได้
<laughs>
ท่านด้วย
ได้ปุ๋ยกลับบ้านด้วยค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ